อะไรคือจุดมุ่งหมายของการมีชีวิตอยู่ อะไรคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ เพียงเพื่อจะเรียน หรือทำงาน หรือไม่ก็หายใจไปวันๆ อยากมีบ้านที่ใหญ่โต หรือมีรถขับที่หรูหรา แค่นั้นหรือ เยาวชนคือวัยของการศึกษาเรียนรู้ เพื่อเป็นเสบียงสำหรับการเข้าสู่วัยทำงานในอนาคต เพื่อปลูกฝังภูมิคุ้มกันในการเผชิญกับสิ่งที่ท้าทาย และบททดสอบที่เข้ามาในชีวิต และเพื่อรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก สิ่งเลวร้ายที่มีผลกระทบต่อพฤติกรรมของเยาวชนหนุ่มสาวมุสลิมในปัจจุบันคือ การยอมแพ้หรือยอมจำนนต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ส่งผลให้กิจกรรมต่างๆของเยาวชนลื่นไหลไปตามกระแส มากกว่าจะเดินไปตามที่ควรจะเป็น ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเยาวชนเป็นอย่างยิ่ง จึงจำเป็นที่จะต้องมีองค์กรมุสลิมในสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนาและฝึกอบรมเยาวชน ให้รอดพ้นจากปัจจัยเสี่ยง และมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง สามารถต้านทานสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่คุกคามเข้ามาในชีวิตของเยาวชนในปัจจุบัน
Humankind, sister side by side, we'll have no
ชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สังกัดกองกิจกรรมนักศึกษา ก่อตั้งขึ้นเพื่อปลูกฝังให้นักศึกษามุสลิม ปฏิบัติตนอยู่ในแนวทางและหลักคำสอนที่ถูกต้อง ตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม พัฒนาองค์ความรู้ด้านศาสนาอิสลาม เสริมสร้างการพัฒนาด้านจิตใจ และสติปัญญา สร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาและสังคม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่น้องมุสลิม ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อันนำไปสู่การเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสืบไป
Salamu alaikum, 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 salamu alaikum. I pray for a day when there'll be justice and unity. When we put aside our differences, fighting makes no sense.
ชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีหลักปรัชญาสามประการคือ ศรัทธา ศาสนาอิสลามสอนให้มนุษย์มีความเชื่อมั่น และศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว และต้องเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ล้วนเกิดจากการสร้างของพระองค์ และจะต้องกลับสู่พระองค์
Salamu alaikum,
ปฏิบัติการแสดงออกซึ่งการภักดีต่อพระองค์ด้วยวาจาใจ การปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ให้ปฏิบัติ และหลีกเลี่ยงการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ยั่งยืน การศรัทธาและปฏิบัติอยู่ในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง จะนำไปสู่การมีชีวิตที่ยั่งยืนทั้งโลกนี้และโลกหน้า ชมรมมุสลิม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ถูกก่อตั้งขึ้นจากการรวมตัวของนักศึกษามุสลิม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยการจัดกิจกรรมในนามนักศึกษามุสลิม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กลุ่มนักศึกษามุสลิมมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และมีผู้ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ จึงได้จัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง และเสนอผลการดำเนินงานทั้งหมด ฝ่ายกิจการนักศึกษายืนยันตามมติเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ตั้งเป็นชุมนุมหนึ่งปี แล้วจึงขอตั้งเป็นชมรมต่อไป
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ที่นักศึกษา มุสลิมเองนะคะ มหาลัยก็ ตรงนี้อาจจะเรียนอย่างนี้นะคะว่า มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเรามีบุคลากรที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย นับได้ว่า มีจำนวนมากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ในแต่ละคณะวิชา หรือว่าจะเป็นพนักงานที่จะต้องดูแลนักศึกษา อย่างในกองกิจกรรมในกองกิจการนักศึกษาเนี่ยก็จะมี อาจารย์ที่ปรึกษาที่ นับถือศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นตรงนี้การดูแลก็จะใกล้ชิดมากนะคะ เราส่งเสริมให้ นักศึกษา มุสลิมเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับตัว นักศึกษามุสลิมเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากให้ มี มี สายสัมพันธ์อะไรต่างๆกับ นักศึกษาโดยทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นโครงการที่ เป็นโครงการโดยทั่วไปก็สนับสนุนให้นักศึกษามุสลิมนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าจะมีกิจกรรมที่ เฉพาะเจาะจงในกลุ่มที่จะสร้างสานสัมพันธ์นะคะก็มีชมรมนักศึกษาไทยมุสลิมขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยมหาลัยเองก็ได้ดูแลนะปรับปรุงที่ปฏิบัติศาสนกิจให้นะคะเดิมเนี่ยค่อนข้างจะคับแคบ อยู่บน ตึกเข้าใจว่าจะชั้นเจ็ดตึกเจ็ดนะคะก็ค่อนข้างจะแคบเราก็ขยับขยายลงมาข้างล่างเพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้ ปฏิบัติภารกิจนะคะได้ครบถ้วนค่ะ สำหรับ ผลงานของ ชมรมนักศึกษามุสลิมเนี่ยก็ ก็ดีใจนะที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมไม่ใช่แค่ว่า ได้ฟังข่าวหรืออะไรได้เข้าไปมีส่วนร่วม ช่วยให้ ทำงานสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีเช่นกิจกรรมที่ไป ทาสีนะคะบูรณะมัสยิดให้ที่ อำเภอทองผาภูมินะจังหวัดกาญจนบุรีอันนั้นก็ได้เห็นนะคะได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีในระหว่างนักศึกษาด้วยกันเองนะคะแล้วก็การที่เข้าไปมีส่วนร่วมในสังคมก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้ มีโอกาส พบปะพูดคุยกับนักศึกษาชมรมมุสลิมกรรมการในต่างๆก็ได้ทราบว่ามีกิจกรรมหลากหลายซึ่งอันเนี้ยมหาลัยก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุน
ปัจจุบันมีนักศึกษามุสลิมที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ระดับปริญญาตรีตั้งแต่นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่และปริญญาโทประมาณ สองร้อยหกสิบ คน จากทั้งหมด แปด คณะและวิทยาลัยนานาชาติ ได้แก่คณะบริหารธุรกิจ
My need in my darkest hour, my Lord.
คณะบัญชี
Your light and love, all I seek, nothing more I'd ever want
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
My Lord, protect me from dishonor, grant me faith to be stronger, my
คณะวิศวกรรมศาสตร์
والإكرام سيد الأكوان هو المنان
คณะมนุษยศาสตร์
رب عظيم ليس مثله
คณะเศรษฐศาสตร์
Source of all mercy, infinite light for all to see. My
คณะนิติศาสตร์
Some claim to represent you. Everything they do is so far away from you.
และคณะนิเทศศาสตร์
Help us to know you better. Help us love one another. My
นักศึกษามุสลิมที่เรียนในแต่ละสาขาวิชา ย่อมรู้ดีว่า ความรู้ที่ได้มาจากการศึกษาเล่าเรียน จะต้องสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ในการทำงานเพื่อศาสนาอิสลามได้อย่างไร
ตอนนี้ก็เห็นว่ามีนักศึกษามุสลิมเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มากขึ้น แล้วก็ที่รู้ก็เพราะว่าเห็นว่าเขาสวมฮิญาบ ก็รู้สึกดีใจอะนะคะว่า เขากล้าที่จะแสดงตัวเองว่าเขาเนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม ยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเขามาก เพราะว่า ในสังคมปัจจุบันเนี่ยแค่ฮิญาบเนี่ยมันมันไม่เพียงพอกับการที่เขาจะสามารถดำรงตนอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง แม้ว่าฮิญาบเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยปกป้องเขาจากสิ่งรบกวนภายนอก แต่ฮิญาบนั้นไม่เพียงพอ เขาต้องมียามาอะห์ที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาควรที่จะหายามาอะห์ที่ดี ที่จะช่วยกันตักเตือนกันและกันไปสู่การทำความดี แล้วก็ห้ามปรามกันไปสู่ในการทำความชั่ว
นอกจากนักศึกษามุสลิมที่เป็นสมาชิกแล้ว ชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ยังมีสมาชิกที่เป็นบุคลากร อาจารย์ และเจ้าหน้าที่ ทำให้ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย กฎระเบียบที่ให้ความเป็นธรรมแก่นักศึกษามุสลิมทุกคน และสวัสดิการที่เป็นประโยชน์กับนักศึกษามุสลิม ปัจจุบันข้อมูลจากการสำรวจของชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เกี่ยวกับการคลุมฮิญาบของนักศึกษามุสลิมพบว่า มีสถิติการคลุมฮิญาบเพิ่มมากขึ้น จากหลายปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเจน
ศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของการศรัทธาในคุณธรรม ผมหวังว่าการที่เด็กนักศึกษาได้มาอยู่รวมกัน แล้วใช้หลักการของศาสนามาเป็นวิถีทางในการดำเนินชีวิต การอยู่รวมกันภายในมหาวิทยาลัยเนี่ย เป็นการสร้างคุณภาพบัณฑิตที่ดีของมหาวิทยาลัยของเราได้ครับ
I was a foolish little child, crazy things I used to do, and all the pain I put you through. Mama, now I'm here for you, for all the times I made you cry, the days I told you lies. Now it's time for you to rise.
ในหนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้สร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อนักศึกษามุสลิม และมอบประโยชน์แก่สังคม เพื่อทำหน้าที่หลักของชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
Every time
เราจะเป็นองค์กรมุสลิมในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่จะอยู่เพื่อพัฒนาและฝึกอบรมเยาวชนมุสลิม ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสืบไป
all you see is
ชมรมมุสลิม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เราขอสัญญาว่า เราจะศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว เราจะปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ให้ปฏิบัติ และหลีกเลี่ยงการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม เพื่อชีวิตที่ยั่งยืนทั้งโลกนี้และโลกหน้า ชมรมมุสลิม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. You're so confused, wrong decisions you have made haunt your mind and your heart is full of shame. But don't despair and never lose hope, 'cause Allah.